หัวยังเปียกอยู่เลยอ่ะ เป่านิดเดียว <laughs> เดินตากลมเอาจ้ะ โอ้ยสดชื่น เย็นสบาย วันอาทิตย์ หลังจากไปสำรวจน้ำท่วมมา ก็แวะมาว่ายน้ำ ว่ายน้ำเสร็จแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้ดอกไม้สวย พยากรณ์อากาศว่าฝนตก ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายโมง ฝนก็ไม่ตก กิจกรรมวันอาทิตย์ทำให้ร่างกายเราสดชื่น ว่ายน้ำอบซาวน่า หลังจากนั้นก็ไปเดินออกกำลังกายกันนิดหน่อยจ้า เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ชม ที่เราเดินผ่านทุกวันจ้ะ เริ่มฝึกวินัย ในการออกกำลังกาย โดยการว่ายน้ำจ้ะ อบซาวน่าสดชื่นมากวันนี้ เดินกลับบ้านจ้า วันที่สองอยู่นี่ว่ายน้ำเสร็จแล้วสดชื่นมาก เดินกลับบ้านกันจ้า
หน้าฤดูสตรอเบอรี่ออกช่วงนี้ เดินผ่านดอกไม้สวยๆ
มาเดินทางลัดกันจ้า ฝนตกแดดออก เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็แดดออกจ้ะ ช่วงนี้หน้าฝน เดี๋ยวมารอบใหม่ดีกว่า รอบนี้ดอกเขาน้อยมาก ปลูกข้างทางสวยงามจ้ะ ดอกเขาเริ่มเหี่ยวแล้ว ว่าจะมาถ่ายดอกเขา ก็ร่วงไปหมดแล้วรอบแรก